สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็เป็นแอปสะสมคะแนนนะครับถอนเข้า True Money Wallet นะ ในส่วนของวิธีการหาคะแนนนะครับ มันก็จะมีพวกนี้นะครับเนี่ย ตัวที่ 25 คะแนนนะครับพวกนี้จะเป็นพวกแบบสอบถามนะแบบสำรวจนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะทำตัว 25 คะแนนนะครับแล้วก็เข้ามาเช็คทุกครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับวิธีการทำนะครับแล้วก็ จิ้มเข้าไปตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะให้เลือกรูปภาพนะครับมันให้เลือกหมวดสัตว์ เราก็เลือกไปสมมติถ้าไม่มีนะครับ เราสามารถกด refresh ได้นะครับ ก็กด refresh ไป ก็คลิกไปสักหนึ่งรูปนะครับ ถ้ามันไม่มีรูปสัตว์หรือว่าอะไรนะครับ เราสามารถเราคลิกตัวนี้เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะ ได้คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ เช่นตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้ผมก็ตอบเป็นสัตว์ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ได้คะแนนเพิ่มมา 75 คะแนนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะได้เพิ่มมา 10%นะครับ 75 คะแนนก็จะได้ 7.5 คะแนนนะ ตัวนี้เนี่ยเราจะรับได้ตอน7โมงเช้าเอ้ย9โมงเช้านะครับ แล้วก็ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสมัครต่อผมจะได้ 100 คะแนนนะครับ ผมก็จะได้ 10%ของเพื่อนๆนะครับ ได้สูงสุด 10,000 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้กดรับเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ผมถอนนะ ในส่วนของ rate การถอนนี่รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ก่อนเนี่ยใช้อยู่ที่ 41,800 กว่านะ ตอนนี้เนี่ย เมื่อวานยัง 48,000 นะครับ ตอนนี้เนี่ย 47,000 นะครับ ผมถอนไปล่าสุดเมื่อวันที่ 22 นะครับ 22 มกราคมวันนี้เนี่ย 22 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ 1 เดือนพอดีนะครับ ถอนไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับสำหรับแอปนี้รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการถอนครั้งที่ 4 นะ แต่ว่า จะได้คะแนนจากเพื่อนๆนะครับ ก็คือ เชิญเพื่อนนะครับ อันนี้เนี่ย 1 เดือนพอดีนะครับ ได้มา 5,700 คะแนนนะ ก็ประมาณนี้ ขออนุญาตกดรับนะครับ ถ้าไม่รับเนี่ยก็คงไม่ถึงนะ ก็จะใช้เวลาประมาณอีก 5 วันนะครับ ก็จะถึงก็ในส่วนของการถอนนะครับ เราก็จิ้มไปมัน มีพวกบัตรกำนัลนะครับ ของ Grab นะครับ Tesco Lotus Grab Food Grab Mart นะครับTrue Money Wallet แล้วก็ Lazada นะครับ Lazada เนี่ยน่าจะเป็น 500 แต่ก่อนใน250 ตอนนี้เป็น 500 ละ ถอนเข้า True Money Wallet นะครับจำนวนเงินก็คือ 100 บาทนะ มันจะส่งเข้าเมลนะครับ เราก็กรอกเมลของเราไปให้เรียบร้อยนะครับก็กดไป บันทึกสำเนาถูกต้องนะครับ ใช้ระยะเวลาในการถอนก็ประมาณ 3-4 วันนะครับ บางทีก็ 2 วันนะ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะถนัดตัวไหนนะกด refresh ดูนะครับเผื่อมันมาใหม่ก็มีมา ใหม่ละ อันนี้ผลไม้นะครับ เราก็ต่อไปกล้วย ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็จะได้คะแนนขึ้นมานะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวรอเงินเข้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ